เดี๋ยวเราจะไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยเนาะ เอากระเทียมโรยไปเลยนี่ โรยด้วยผักชี กินกับซอสพริก เลิศไหม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะชิมความกรอบนะ อือหือ ฟังเสียงอีกทีนะ อือหือ ใส้อ่อนที่ใช้วันนี้น่าจะประมาณโลครึ่งนะ เพราะว่ากินหลายคนนะ เจ๊จะล้างด้วยเกลือป่นนะ นี่จะใช้เยอะนิดนึง ใครจะใช้น้ำส้มสายชูลงไปล้างด้วยก็ได้นะ เอาที่สะดวกเลย ขยำขยำให้นานนิดนึงนะ มันจะได้ไม่คาวเนาะ ใส่ไส้ลงไปเลยนะ เอาให้น้ำท่วมไส้นะ เจ๊จะไม่รอน้ำเดือดนะ จะใส่ไปเลย ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนะ ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนนะ ตะไคร้ใบมะกรูดใครไม่ใส่ก็ได้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทำก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเน้นตอนล้างนะ ถ้าตอนล้างแล้วล้างให้สะอาดก็จะไม่มีปัญหาเนาะ เดี๋ยวจะต้มประมาณ1ชั่วโมงนะ ให้ไส้มันเปื่อยนะ มันเริ่มเดือดนะ เดี๋ยวเจ๊จะลดไฟให้เหลือไฟกลางเนาะ ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะสุกนะ น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ อันนี้ซื้อมาประมาณ20บาท จะใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าไส้มันเยอะนะ ใส้อ่อนทอดกระเทียมเนี่ยมันเหมาะกับการใช้กระเทียมไทยนะ จะอร่อยมากเลย อันนี้ก็คือเลือกที่เป็นลากับแห้งๆทิ้งไปแล้วนะ แบบนี้นะเห็นไหมหยาบๆนะไม่ได้ละเอียดยิบเนอะ บางเม็ดยังไม่แตกเลยกระเทียม <laughs> เจ๊ชอบแบบนี้นะ อร่อยดีนะ แล้วก็ตำทั้งเปลือกด้วยนะ เพราะว่าเวลาเอาไปทอดอ่ะ อร่อยมาก มันจะกรอบมากเลย 1ชั่วโมงผ่านไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เจ๊คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ เอาส้อมจิ้มดูนะ นี่ ถ้าจิ้มแบบนี้ได้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้ว โอเคใช้ได้แล้วเนาะ แล้วเอามันตรงกลางของไส้มันออกเนาะ เพราะว่าเราไม่กินตรงนี้นะ มันมันมากเลย หั่นไส้ยาวประมาณ2นิ้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราทอดมันจะหดนะ ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดนะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสมันนิดนึงนะ ใส่แค่รสดีประมาณไม่ถึงครึ่งช้อนนะนิดเดียวนะ เพราะเราไม่ต้องการรสจัดนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปจิ้มกับน้ำจิ้มนะ คนให้เข้ากันนะ หรือจะขยำก็ได้นะ แต่เจ๊ขี้เกียจขยำนะ ไม่ต้องหมักทิ้งไว้นะ แค่แบบ ขยำขยำคนให้เข้ากัน ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะทอดกระเทียมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทอดไส้นะ นี่ ใส่ไปเลยเนาะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะ น้ำมันร้อนแล้วนะ ใส่กระเทียมลงไป ทอดให้เหลืองเลยนะ กระเทียมเยอะมาก เพราะว่าไส้เราเยอะนะ ใครจะตำแบบว่าละเอียดก็ได้นะ แล้วแต่จะชอบเลยเนาะ แต่เจ๊ชอบกินแบบนี้นะ แบบให้มีเป็นชิ้นๆแบบนี้ อร่อยดี สำหรับคนที่ชอบกินกระเทียมนะ ลองเอารสดีไปคลุกกับกระเทียมก่อนทอดนะ รับรองว่าอร่อยจริงๆนะ ลองดูนะ เวลาทำแล้วอ่ะ รสกระเทียมที่ทอดออกมาได้ มันจะไม่จืด มันจะมีรสชาตินะ เพิ่มความอร่อยไปนะ เลยว่าอร่อยมาก ไม่ค่อยได้ทำกินนะ นานๆทำ แต่เวลาไปซื้อเขาได้น้อยมากเลย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะ ตอนทอดก็ระวังหน่อยนะ อาจจะกระเด็นได้นะ หาอะไรมากันไว้ก็แล้วกัน ค่อยๆทอดกลับไปกลับมาเนาะ แต่ไม่ต้องกลับบ่อยๆก็ได้นะ รออีกแป๊บนะ เดี๋ยวมันใกล้จะเหลืองละ ตอนปรุงรสนะ ใครจะเอาแป้งทอดกรอบไปคลุกแล้วมาทอดก็ได้นะ ได้หมดเลยนะ หรือจะไม่คลุกก็ได้นะ ก็ได้ เอาที่สะดวกเลย เมื่อก่อนเจ๊ก็ชอบคลุกแป้งนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะ ขี้เกียจเนาะ เอาง่ายๆแบบนี้ก็ได้ อร่อยเหมือนกันนะ จริงทำไม่ยากเลยนะ ไส้ทอดกระเทียมเนี่ย แต่คนส่วนมากเลือกที่จะไม่ทำนะ ไปซื้อกิน ซื้อกินก็ใช่จะถูกนะ จานหนึ่งนิดเดียวเองอะ 80 บาท 70 บาท <laughs> อันนี้โลกว่าแบบได้สะใจเลยอะ ดูดิ เต็มเลย เยอะมาก เดี๋ยวเรารอกรอบก่อนนะ เดี๋ยวเรารอเหลืองแป๊บนึง รออีกแป๊บนึง รอให้ฟองอากาศมันลดลงไปก่อน เห็นไหมตอนแรกว่าไส้ใหญ่เนี่ยมันก็หดมานะ เหลือชิ้นแค่นี้เอง ชิ้นกำลังกินอะ หั่นให้มันกำลังดีนะ อย่าหั่นเล็กเกิน ถ้าหั่นเล็กเกินทอดลงไปไส้มันหดเนาะ น่ากินมากเลย คุ้มอ่ะ แต่ไส้มันก็ไม่ใช่ราคาถูกนะ ไส้ก็ราคาแพงอยู่เนาะ เขาถึงได้ขายแพงนะ อุ้ย กระเด็น <laughs> โอเค สวยไหมอ่ะ <laughs> สวยน่ากินไหม ดูดีมากเลยชาวโลกบอกให้ ดูดีมากเลย ดูดีไหมชาวโลก พร้อมเสิร์ฟเลยนะเนี่ย สีสวยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลย ดู กรอบน่ากินไหม พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ เราก็เอากระเทียมโรยไปเลยนี่ ชอบมากชอบน้อยเลยไปเลยนะชาวโลก บอกเลยเจ๊เจ๊ชอบเยอะๆเนาะ โรยด้วยผักชี นี่โรยด้วยผักชีนะ กินกับซอสพริก เลิศไหม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะชิมความกรอบนะ อือหือ กรอบจริงค่ะ ไม่ทอดรอบเดียวนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กรอบกว่านี้นะ ปล่อยให้เย็นแล้วทอดอีกรอบรับรอง เด็ดจริงๆ ฟังเสียงอีกทีนะ อือหือ <laughs> ไปลองทำกันดูนะชาวโลกไม่ยาก อร่อยด้วย คุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะ บอกได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ้ด้วยนะ สวัสดีชาวโลก